สวัสดีค่ะโคเคคุณสุนะคะ อัปเดตอีกตัวนะคะ อันนี้ก็โอ้โห ถักตั้งแต่ตีเท่าไหร่ ตีสี่ <laughs> ถักตั้งแต่ตีสี่นะคะ แขนแค่แค่แขนนี่นะคะ แค่แขนนะ แต่ตีสี่ทำชั้น ทำชั้นนี้ ทำชั้นนี้แล้วก็ทำชั้นนี้ แล้วก็ทำ ดอกนี้ ดอกนี้นี่ต้องวิ่งทั้งหมด หนึ่ง สองสามสี่สี่รอบนะคะ แค่ดอกเดียวแล้วนี่ก็เราจะได้ไอ้ ยอยๆใจสอนมันเนี่ย หนึ่งสองสามสามรอบอันนี้สามเป็นหกกับสี่ เป็นสิบรอบนะคะ โอ้โห สิบรอบสองข้างเป็นยี่สิบรอบ <laughs> เล่นเอาเหนื่อยนะ เออ จะว่าไป นะคะนะคะ ก็เรียบร้อยตามท้องเรื่องนะคะ เสร็จเรียบร้อย แขนสี่ส่วนนะคะแขนเท่าตัวเลยนะคะยี่สิบสองแขนยี่ แขนตอนแรกจะทำสิบเก้า แต่ ทำเพิ่มต้องเพิ่ม เพิ่มอีกดอกหนึ่งก็เลยเป็นไป ยาวเลยเป็นเสื้อ เขาเรียกเสื้ออะไรนะเกาหลี งานเกาหลีก็จะประมาณนี้ นะคะ เรียบร้อยนะคะมาให้ชม รู้สึกก็ยังไม่ได้สัก อยากได้สักตัวเหมือนกันแขนแขนยาวเงี้ยใส่ดูหรูดี นะคะไปถ่ายภาพนิ่งให้ชมนะคะอัดมาให้ชมเล็กๆน้อยๆนะคะ โอ้ยเมื่อย ถอนหายใจ ไอ้สวยมันสวยหรอกแต่มันเหนื่อย เหนื่อยนะคะโอเค นี่คือคอนะคะเรียบร้อย จะเป็นนางงามได้เนาะ แต่งแล้วแต่งแล้วแต่งแล้วแต่งอีกเนาะ โอเคบ่นบ่นให้ฟัง โอเคค่ะสวัสดีค่ะ